สวัสดีครับผม วันนี้พบกับพี่โทนี่หลาวนะครับ วันนี้เรามาทำเมนู นี่แลวัตถุดิบก่อน ปลาเบนนะครับ ปลาเบนผัดใบหรานะครับ ผัดใบหรา นี่เราก็เตรียมแล้วหัวเทียมนะครับ ลงน้ำมันเลย ไม่บอกกัน ใส่เตาเลย
อ่ะพ่อ
อ่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับ ผม
จะมาใส่เครื่องมา
วันนี้เราได้เครื่องแกงมาจากทะเลลาวนะครับ เครื่องแกงพริกนะ วันนี้เราผัดเผ็ดปลาเบน ผัดเผ็ดปลากระเบนใบหราหอมๆ อยากให้ทุกคนได้กลิ่นใบหรานะ นี่ปลากระเบนแบบชิ้นเติบๆ เลยนะครับ วันนี้เมนูมื้อเที่ยง เดี๋ยวเจียวให้หอมก่อนนะครับ แล้วก็พอได้เสร็จเราก็เคี่ยวเครื่องแกงเลยนะครับ เครื่องแกง คั่วเครื่องแกงให้หอม ตอนนี้ลงปลา คั่วเครื่องแกงก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึง มันไปไม่ถูกที่
เอาปลาเบนลงคั่วเลยนะครับ เอาละมาเป้า เฮ้ย ใส่น้ำเลย ใส่น้ำสักนิดเลยไหม ให้เป็นน้ำสักนิดเลยเนาะ อยากกินแบบเป็นน้ำ เป็นน้ำ ในขวดน้ำเลย ลงมาต่อ ส่งไม้ต่อให้แม่แล้วนะครับ อะไรเครื่อง อยากให้ทุกคนได้แลความหอมนะครับ นี่ หอมได้เลยครับ เดือดแล้ว เดือดแล้ว สักพักนะ เราก็ใส่ใบหรา หอมเลย เธอปรุงอะไรได้เลย แต่เครื่องแกงมันหรอยอยู่เลย ตั้งให้หัวสักนิดนึง ฉันว่า อ่ะ เดี๋ยวสุดท้ายก็ลงนี่เลยนะครับ เมนูใบหราใบมะกรูดนะครับ โรยไปเลย แล้วก็ใส่ หอมเลย อยากให้ทุกคนได้มา นี่ความหอม หอมมากทุกคน หอมมาก หอมสุดๆ ผัดไปเลยครับ เอาพอเหี่ยวๆ นะ ได้แล้ว ได้แล้ว หมดแล้ว อ้าว เสร็จแล้วครับผม วันนี้กับเมนูปลาเบนคั่วใบราครับผม ก็แม่นดี อ่ะ หมดแล้ว เบาไฟครับ เบาไฟ นี่วันนี้คั่วปลาเบนใบรานะครับ เห็นไหมเนี่ย ทุกคนเห็นไหม นะ เดี๋ยวชิมกันเลย นี่ ทาที่ใบราน้อยๆ นี่ทุกคน แลควัน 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 มาชิมกับผม หอมใบราครับ หอมใบรามาก ถึงเนื้อเบนดี นัวเลยครับ แนะนำนะครับ เมนูนี้นะ พี่โทนี่ทำให้เลยเดียวนะครับ คั่วเผ็ดปลาเบนใบราครับผม ข้าวสวยร้อนๆ นะ หรอยหลวงเออ